สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพงศกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กัน เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสมบัติส่วนตัวนะครับ ซึ่งเป้าหมายการเรียนรู้ก็มีดังนี้นะครับ อธิบายและบอกเหตุผลการดูแลรักษาสมบัติส่วนตัว และจัดเก็บเอกสารสำคัญในแต่ละขั้นตอนได้อย่างถูกต้องตามกระบวนการทำงาน ข้อ 2 ดูแลรักษาสมบัติส่วนตัว รวมทั้งจัดเก็บเอกสารสำคัญตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบ ประณีตและมีความคิดสร้างสรรค์ ข้อ 3 ปฏิบัติตนในการดูแลสมบัติส่วนตัวอย่างมีมารยาท และข้อ 4 มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดในการดูแลรักษาสมบัติส่วนตัวนะครับ เรามาดูความหมายของสมบัติส่วนตัวกันก่อนนะครับ สมบัติส่วนตัวเป็นสิ่งของที่ใช้เฉพาะบุคคล ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น เช่น เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย หรืออุปกรณ์การเรียนนะครับ เรามาดูหลักการรักษาสมบัติส่วนตัวกันก่อนนะครับ ข้อ 1 จัดเก็บสมบัติส่วนตัวโดยการแยกประเภทของสิ่งของ และจัดเก็บในที่ที่เหมาะสม ข้อ 2 ไม่ใช้สมบัติส่วนตัวของผู้อื่น โดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ ข้อ 3 ใช้สมบัติส่วนตัวอย่างทนุถนอม หากพบว่าของชนิดใดชำรุดให้รีบซ่อมทันที และข้อ 4 ทำความสะอาดสมบัติส่วนตัวอยู่เสมอ โดยใช้วิธีการทำความสะอาดที่เหมาะสมกับสิ่งของนั้นๆ ในคลิปนี้นะครับ คุณครูก็จะมาแนะนำพวกเราเกี่ยวกับการดูแลกระเป๋านักเรียน ซึ่งเป็นสมบัติส่วนตัวของนักเรียนนะครับ โดยจะอธิบายตามขั้นตอนกระบวนการทำงานที่คุณครูได้สอนนักเรียนไปนะครับ ที่มี 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการวางแผนนะครับ เราก็มาวางแผนกันก่อน ว่าวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ที่เราจะดูแลกระเป๋านักเรียนเนี่ย มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ ก็คือเพื่อให้กระเป๋านักเรียนนั้นมีความสะอาด แล้วก็เป็นการฝึกดูแลรักษาสมบัติส่วนตัวนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อรู้วัตถุประสงค์แล้วเราก็ไปศึกษาวิธีการในการทำความสะอาด กระเป๋าหนังนะครับ ศึกษาวิธีการตรวจสอบผลงาน ศึกษาวิธีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็ เตรียมการนะครับ เตรียมการได้แก่ของที่จะใช้ในการทำความสะอาดมีอะไรบ้าง เช่นแปรงปัดฝุ่น น้ำยาทำความสะอาดหนัง แล้วก็ผ้าแห้งนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการวางแผนนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ นำสิ่งของออกจากกระเป๋าให้หมดนะครับ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดนะครับ ข้อ2นะครับ เคาะเศษผงในกระเป๋าออก แล้วใช้แปรงขัดฝุ่น ปัดฝุ่น ทั้งด้านในและนอกออกนะครับ ข้อ3นะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำยานะครับทำความสะอาดหนัง แล้วก็เช็ด ด้านหน้าของหนังให้ทั่วนะครับ จากนั้นแล้วนะครับ ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ การดูแลกระเป๋านักเรียน ต่อไปนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็จะมี ขั้นตอนที่3ก็คือการตรวจสอบผลงานนะครับ ตรวจสอบยังไง ก็ตรวจสอบดูว่ากระเป๋าสะอาดดีหรือไม่นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราก็มาดูว่า ขั้นตอนที่4คือการปรับปรุงแก้ไขเนี่ย เมื่อเราตรวจเสร็จเมื่อกี้แล้ว กระเป๋าเราสะอาดดีอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่า มีส่วนไหนชำรุดอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าพบว่ายังมีส่วนที่ยังไม่สะอาดก็ทำความสะอาดซ้ำให้เรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับของใช้ส่วนตัว ครูก็จะมีเพิ่มเติมให้นักเรียนในส่วนของเอกสารสำคัญด้วยนะครับ ในฐานะที่พวกเราเป็นนักเรียนนะครับ ก็จะต้องรู้จักเอกสารสำคัญ ซึ่งเป็นสมบัติส่วนตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องใช้ อย่างแรกนะครับ บัตรประจำตัวนักเรียน บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ วิธีเก็บก็คือเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือพกติดตัวตลอดนะครับ สูติบัตร สูติบัตรคือ เอกสารแสดง วันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดของเรานะครับ วิธีเก็บก็คือเก็บใส่แฟ้ม เก็บใส่ตู้เอกสารพร้อมเขียนชื่อบนซองแฟ้มหรือตู้ไว้นะครับ ป้องกันการหายหรือว่าการสับสนในการใช้เอกสารนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเอกสารส่วนรวมของครอบครัวนะครับ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ ความจริงไม่เกี่ยวกับหัวข้อที่เราเรียนอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียนในหัวข้อถัดไปคือสมบัติของครอบครัวนะครับ แต่คุณครูเพิ่มให้ในหัวข้อนี้เลยนะครับ ก็จะมี สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็โฉนดที่ดิน อันนี้เราต้องเก็บไว้ในซอง หรือเก็บใส่แฟ้มให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับ ให้เขียนชื่อกำกับไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เอกสารธุรกิจนะครับ ก็จะเป็นพวกสมุดเงินฝากใบเสร็จใบรับประกันอะไรต่างๆ อันนี้จะเป็นทั้งของส่วนตัวแล้วก็ของครอบครัวด้วยนะครับ นักเรียนก็จัดเก็บให้ดีนะครับ เก็บใส่แฟ้มหรือตู้เอกสาร แล้วก็เขียนชื่อกำกับไว้เช่นกันนะครับ เวลาหยิบมาใช้เราก็จะได้หยิบได้ง่ายนะครับ หาง่ายแล้วก็เวลาเก็บก็เก็บให้ดีนะครับ ครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องของการดูแลสมบัติส่วนตัวที่คุณครูได้แนะนำไปเบื้องต้นนะครับ หากนักเรียนต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเปิดดูในหนังสือเรียนการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในหน้าที่ 40 ถึงหน้า 44 นะครับ แล้วก็คุณครูขออนุญาตสั่งงานนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามในหนังสือเรียนการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในหน้า 53 ให้นักเรียนตอบตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะครับ โดยเขียนโจทย์พร้อมคำตอบลงในสมุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ